เนี่ยมันเป็น3ตัวนะครับ3ชุดมันทำงานอิสระ ถ้าเราบิดรอบเป็นวงกลมเนี่ยถ้าดินมันเหนียวมากเนี่ยมันจะเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสตั๊กไว้กับดินแล้วพอเราหมุนปุ๊บเนี่ยแกนมันจะพัน แล้วสายไฟที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเล็กมาก มันจะขาดมันวัดไม่ได้
จิ้มลงไป
อันนี้ ใส่อะไรไปไม่ได้กินเลยครับ
เหรอ
เนี่ย pH ต่ำกว่า5อีกครับดินเป็นกรดจัดครับ
โอ้โอ้
ต่ำกว่าสีด้วยซ้ำครับตอนนี้ต้องลดกรดก่อนต้องใส่ตัวแคแม็กนะต้นขนาดนี้ใส่2กิโลควรใช้ประมาณสัก6กิโลต่อต้นต่อปีใส่ครั้งเดียวไม่ได้
โอ้โอ้โอ้
ต้องใส่ตอนนี้ก่อน2กิโลแล้วเดี๋ยวมาใส่ตอนที่ ก่อนทำดอกนะครับสัก2กิโลแล้วก่อนเก็บผลผลิตอีกประมาณสัก2กิโล ช่วยได้
เขาก็6 กิโลคือลง3 ครั้ง
3ครั้งครับเนี่ยครับ
ใส่ โอ้ใส่
เป็นกรดจัดนะครับ pH ดินอยู่ที่4ฟอสฟอรัสไม่ทำงานโปรตีนไม่ทำงานทำงานได้อย่างเดียวไนโตรเจนใบเล็กแค่หมดนะครับ
ใช่ใช่อย่างนั้นคงเหมือนกันทุกแปลงเพราะว่าหนูใช้ปุ๋ยคือเหมือนกันทุกแปลง
ตกตะกอน ครับ อันนี้เป็นดินเหนียวปนทรายแป้ง
อืม
ความเป็นดินทรายไม่มี อนุภาคดินทรายไม่เกิน10ทรายแป้งประมาณสัก30ดินเหนียวประมาณสัก40ถึง50รดน้ำเนี่ยวันเว้น2วันยังได้เลยความชื้นในดินสูง
โอ้โอ้
นะครับ เวลาจะทำดอกต้องทำโคนให้แห้ง นะจะต่างกับดินประเภทดินลูกรังที่ยกโคกขึ้นมานะครับให้หัวน้ำ2หัวติดผลผลิตเกิน50ลูก2หัวไม่พอ ต้องเปลี่ยนเป็น3หัว นะครับเวลาบินน้ำเนี่ยครับตอนที่ทำใบเนี่ยเราจะบินน้ำหมดเลยเขาเรียกบินน้ำนะ แต่เวลาทำดอกเนี่ยต้องคุมน้ำครับต้องเอากระป๋องเนี่ยมาครอบไว้ อย่าให้รากตะขาบมันขึ้นไม่เช่นนั้น ทำ ดอกลำบาก นะครับมันรากตะขาบมันฟื้นตลอดแล้วมันก็กินอาหารผิวดินได้นะครับเวลาให้น้ำในช่วงทำดอกนะครับอันนี้ใกล้ไปนะครับต้องออกมาประมาณนี้อยู่ช่วงนี้ เวลาตีน้ำเนี่ยยังไงก็ได้เวลาตีเนี่ยวงมันต้องไม่โดนโคลน ถ้าโดนโคลนเนี่ยครับน้ำเนี่ยเราไม่ได้เอาไว้ในสระเนาะ เราดูดน้ำดิบมา ครับพอดูดน้ำดิบมาฝั่งโน้นเนี่ยเป็นไฟทอปธอร่าเราก็ดูดมาใส่แปลงเรา มันก็ทำให้แปลงเราเนี่ยเป็นโรคได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งต่อท่อออกมาอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับอยู่ข้างนอก ตีเขาเรียกตีน้ำได้ดีนะครับ เวลาทำดอกก็คุมเอากระป๋องตัดกระป๋องขวดลิตรเนี่ยนะตัดแล้วก็คลุมไว้ให้น้ำวัน30ก็ชื้นอยู่ตรงนี้นิดเดียวแต่รากตะขาบข้างนอกก็จะไม่เดินนะครับก็ทำให้มันเครียดเร็วขึ้น
โอ้งั้นคนที่ออกดอกอยากๆต้องทำแบบนั้น
เราทำแบบนั้นครับ
อืมอืม
อันนี้
ตามภาษาชาวบ้านที่ก็ว่าให้น้ำเห็นบางคนอย่างเดียวบางคนก็ว่างั้นนะมันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับ
อ๋อ
รากที่โคนต้นนะไม่มีหรอกครับ
อืม
รากขนงอนรากตะขาบรากฝอยอยู่ตั้งแต่50เซน1เมตรขึ้นไปจนถึงปลายทรงพุ่มเนี่ยแหละข้างนอกเป็นหลัก เพราะถ้าเราจะเรียกยอดไนโตรเจนเยอะๆต้องตีน้ำอยู่ข้างนอกไม่ควรให้โดนโคนต้น
อืม
ครับ เอาว่าไม้ฝนตกมาพูดง่ายๆทรงพุ่มมีขนาดนี้เวลาฝนตกเนี่ยน้ำไม่ค่อยโดนโคน มันจะอยู่ข้างนอกมันปลายรากเขาอยู่ข้างนอกจะต้องโดนน้ำเยอะกว่านะครับมันการให้น้ำของเราก็เช่นเดียวกันไม่ควรให้น้ำโดนโคนต้นหนึ่งลดปัญหาโคนชื้นจะลดปัญหาเรื่องเชื้อราที่เกิดทำให้โคน ลำต้นเน่านะครับ